สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูนุกอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วยวันแม่ แห่งชาติกันนะคะ ซึ่งคุณครูนกจะพาเด็กๆไปเรียนพระราชประวัติพระพันปีหลวง พระราชกรณียกิจ แม่ของเรา สัญลักษณ์วันแม่ การปฏิบัติตนต่อแม่ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ
หนึ่ง เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติสมเด็จพระพันปีหลวงกันนะคะเด็กๆ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สมเด็จพระพันปีหลวง เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ในพระสมเด็จพระบรมมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร จึงให้มีการกำหนดให้วันที่ สิบสอง สิงหาคม ของทุกปีเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะเด็กๆ และ สอง เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ พระราชกรณียกิจที่สำคัญก็คือศิลปาชีพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ทรงริเริ่มโครงการหลวงต่างๆ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ หรือที่เราเรียกกันว่าพระพันปีหลวง ซึ่งทรงริเริ่มโครงการให้ราษฎร โดยเฉพาะชาวนา ในในชนบทหรือท้องถิ่น ทำอาชีพเสริม โดยใช้เวลาว่างจากการทำนา ทำไร่ มาทำงานศิลปาชีพ จนราษฎรเหล่านั้นมีความรู้ความสามารถในงานผลิตเอง งานศิลปหัตถกรรม จนเป็นที่ยอมรับในประเทศไทยและระดับสากล เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแม่ของเรา แม่เป็นผู้ให้กำเนิด แม่เป็นผู้เลี้ยงดู รวมถึงแม่ของแผ่นดิน เพราะแม่เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากที่สุดในชีวิต คือ บุคคลผู้ให้ชีวิต ผู้คอยคุ้มครอง ผู้มอบความอบอุ่น แม่เปรียบเสมือนร่มโพธิ์ร่มไทรที่คอยปกป้องลูกๆ ให้อยู่อย่างเย็นเป็นสุข ตลอดจน คอยผลักดันให้ลูก เกิดความสำเร็จในในในทุกๆด้านของชีวิต และแม่ยังคอยรักและคอยห่วงใยเราตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรักแม่ให้มากๆนะคะ สี่ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์วันแม่ เอ๊ะ มีเด็กคนไหนบ้างนะที่รู้จักสัญลักษณ์วันแม่คืออะไรกันนะ นั่นก็คือ ดอกมะลินั่นเองค่ะ ดอกมะลิ เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติ เนื่องจากดอกมะลิถือเป็นดอกไม้มงคลของไทยตั้งแต่ดั้งเดิม เพราะมีสีขาวบริสุทธิ์และมีกลิ่นหอมยาวนาน ออกดอกได้ตลอดทั้งปี ดอกมะลิเปรียบเสมือนความรักอันที่บริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูก และมียาวนานตลอดทั้งปี เสมือนสีและกลิ่นของดอกมะลิที่ขาวตลอดเวลา และยังหอมอบอวลได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ดอกมะลิ อีกรอบหนึ่งค่ะ ดอกมะลิ คุณครูค่ะ จัสมิน อีกรอบหนึ่งค่ะ จัสมิน ห้า เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในวันแม่ เอ๊ะ มีเด็กคนไหนรู้บ้างนะ ว่าคนเราเกิดมามีแม่ได้เพียงแค่คนเดียว ควรรักท่านให้มากๆ และการบอกรักคุณแม่ในวันแม่แห่งชาติ เป็นเพียงธรรมเนียมปฏิบัติเท่านั้น เพื่อให้ลูกๆเกิดความสำนึกในบุญคุณของแม่ที่มีต่อลูก แต่ถึงอย่างไรแล้ว การบอกรักคุณแม่ไม่จำเป็นต้องทำตามเฉพาะวันแม่ แต่สามารถทำได้ในทุกๆวัน เด็กๆสามารถบอกรักแม่ได้ทุกวัน กอดกับแม่ได้ทุกวัน และเด็กๆสามารถนำดอกมะลิไปไหว้แม่ได้นะคะ หรือว่าจะมีเด็กคนไหนล้างเท้าให้แม่ได้นะคะเด็กๆ และถ้าเด็กคนไหนไม่มีแม่ ไม่เป็นไรเลยค่ะ เราสามารถบอกรักคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย หรือพี่ ป้า น้า อา หรือผู้ปกครองที่เลี้ยงดูเด็กๆมาก็ได้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวันแม่แห่งชาติแล้ว เด็กๆเห็นไหมคะว่าคุณแม่มีบุญคุณที่ยิ่งใหญ่กับเรามากแค่ไหน ฉะนั้นเด็กๆควรจะเป็นเด็กดีของคุณแม่ แล้วก็เป็นคนดีของทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูนกก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำก็คือ ให้เด็กๆวาดภาพ ที่เด็กๆแสดงความรักกับคุณแม่ แล้วก็วาดภาพสัญลักษณ์วันแม่นะคะ แล้วถ่ายภาพสวยๆส่งมาที่ไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูนกกับคุณครูพี่กุลรอเด็กๆอยู่นะคะ บ๊ายบายค่ะ